สวพ.อุบลช่วยประชาชน
ตอนนี้พูดถึงคนร้องเรียนมาแล้วตอนนี้ครับผมไปที่ทางด้านจะมีคนร้องเรียนเรื่องน้ำที่หาดคูเดื่อนะฮะส
ค่ะ เป็นอะไรคะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับโทรมาจากไหนครับผม
เอ่อประชาชนคนอุบลนะครับ
ค่ะ
ประชาชนคนอุบลนะฮะจะร้องเรียนเรื่อง
เอ่ออยู่น้ำอยู่หาดคูเดื่อครับ
มันเป็นอะไรคะ น้ำที่หาดคูเดื่อ
มันมีแต่ขยะครับ
โอ
น้ำมีขยะ
้
อ๋อ
น้ำมันนิ่งน้ำไม่ไหลเหรอฮะหรือไงฮะ
ก็ผมไปกินรอบล่าสุดมันมีขยะอยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำเลยเหรอฮะ
อืม อ๋อ ก็คือน้ำไม่สะอาดเหรอคะ
ครับผมผมมองลงไปแล้วมันมีแต่ขยะนะครับ
อืม
โอ
อืม จุด จุดไหนอะคะ
้
เพราะว่ามันก็กว้างเหมือนกันนะ หรือว่าทั้งหมดเลยอะคะ
ก็เป็นบางแพนะครับก็
เป็นบางแพพอ
มันยังไม่ค่อยสะอาด
พอระบุชื่อแพได้ไหมว่าแพแพที่เราไปทานแล้วเจอนี่คือแพแพจุดไหนครับจะได้เป็นธรรมกับคนอื่นด้วย
อ๋อพอดีว่าผมยังไม่ได้มองชื่อร้าน
<laughs> ยังไม่
อา
ยังเอาเป็นว่าคือมีมีเยอะไหมนะที่แพแพที่บ้านนี้ประมาณสักกี่แพครับ
ก็มันอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่
อืม
ต้นๆมา
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงชื่อแพให้ข้อมูลหลังไมค์ก็ได้นะคะ
ครับผมครับ
ได้เนาะ
ครับ
อ๋อ
เพราะว่า คือคือถ้า ถ้า ถ้ามัน มันยังไงล่ะ มัน มันกวาดไปหมดเลย บางทีเขาลง
ไม่คือเวลาพูดอันนี้คือภาพรวมไงฮะ
อะฮะ
มันยากไงครับภาพรวมเพราะว่าคนที่เขาดูแลอยู่อาจจะโดนร่างแหไปด้วยแบบนี้นะ
ค่ะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ถ้าเผื่อเราสามารถระบุได้จะดี
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือสมมุติว่าถ้าต้องการให้มีการแก้ไข
ครับ
เวลาประสานหน่วยงาน เราก็บอกจุดไม่ถูกอีกว่าเอ๊ะแพไหน
อ่าใช่ใช่ใช่
ตรงไหนอย่างไร คือเขาจะได้แจ้งผู้ประกอบการ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นนี่คืออยากจะให้เจ้าที่นี่ไปดูแลก่อนนะฮะไปดูซิว่ามันหยุดจนตรงจุดไหนใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ครับอยากให้ไปเดินดูก่อนนะครับว่าตรงจุดไหนแล้วก็ช่วยกำกับดูแลด้วยนะครับคนที่ดูแลเรื่องแพนี้เป็นใครอบตหรือว่าเป็นใครครับผม
ผมก็ไม่ทราบครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาเป็นว่า
อืมค่ะ ๆ
ร้องเรียนมาเฉพาะเรื่องของขยะในหาดคูเดื่อนะครับผมที่ท่าแพนะครับ
อันนี้คืออยู่บนดินหรือว่าอยู่ในน้ำคะ ในน้ำใช่ไหม?
ชูบนดินนะครับ เป็นแบบไปกินเฉยๆครับ
อ๋ออ้าวอ้าว
ไม่ๆ ที่บอกว่าขยะอะค่ะ มันอยู่ในน้ำหรือว่ามันอยู่บนดิน ที่แบบว่า
อ๋อขยะมันอยู่ในน้ำครับ
อ๋อ อยู่ในน้ำเลยอ๋อ
ขยะอยู่ในน้ำ อื
แบบนี้แบบเวลาเล่นน้ำมันก็ไม่น่าเล่นสิ
ม
ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ฮะที่ที่ไปเนี่ยฮะไปวันไหนฮะ
ค่ะ
ช่วงประมาณเกือบเดือนครับ
เกือบเดือนแล้วนะครับก็
โอ้ ไม่ใช่เขาเก็บหมดแล้วเหรอคะ?
เกือบเดือนแล้วก็ประมาณต้นเดือนเมษายนนะครับผม
อืม
ก็ประมาณนะครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
เค ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับ
อ่า
ค่ะ
สวพอุบลช่วยประชาชน